นี้เราอยู่ที่ตลาดนัด คลองถมอำเภอแกลงระยองนะ ผมจะพาทุกคนไปดูว่า ตังสิบบาทเนี่ยสิบบาทเนี่ยยังสามารถซื้ออะไรกินในตลาดนัดได้ไหมซื้อจริงๆกินจริงๆนะไม่ใช่เอาแบบโม่ๆซั่วๆนะ ดูซิว่า ยังสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ไหมแค่สิบบาทเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไป ข้าวข้าวสิบบาทจะยังไม่เอา นี่แล้วเจอแล้วหนึ่งอย่างนะครับ ข้าวตังหอมมะลิสิบบาท อ่าเอาหนึ่งอัน
ขอบคุณมากค่ะ
สิบบาทจริงๆนะนี่นี่นี่ข้าวตังหอมมะลิสิบบาท
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่เลยอ่า ผ่านร้านข้าวตังไปข้างหลังนะเราดูผมเห็นแล้วมีลอดช่องลอดช่อง อืม ลอดช่องสิงคโปร์ทับทิมกรอบสิบบาท สิบบาทนะครับ เอาหนึ่งแก้วครับ นี่ ลอดช่องสิงคโปร์นะแต่สิงคโปร์ไม่มีขายนะ มีแต่ที่ไทยที่เดียวนะ อ่าใครไม่รู้งงอ่ะชื่อลอดช่องสิงคโปร์อ่ะ แต่สิงคโปร์ไม่มีขาย <laughs> อ่านี่ อ้าว อ้าว สิบบาทเอาดูยังมีบอกแล้วลองดูนะถือตั้งสิบบาทเนี่ยมาตลาดนัดกินอะไรได้มั่งนะผมได้สองอย่างนะได้ลอดช่องสิงคโปร์นะนี่ ได้ข้าวตังนะโอ้พอดีเลยกินข้าวตังแล้วกินลอดช่องต่อ โอ้โหสิบบาทดูแก้วเบลเลอร์เนี่ยนี่สิบบาท อ่าลอดช่องสิงคโปร์พ่อค้าขายเอาสังคมหรือไงเนี่ย อืม สิบบาทแก้วเบลเลอร์ขายเอาสังคม อืม กรอบ
สิบบาท
สิบบาท ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ มีอะไรอีกสิบบาท หมดพอดีเจอแล้ว มีห้าบาท เอาใส่ไส้ ใส่ไส้อันหนึ่งอันนี้อะไรนะครับ
ฟักทองค่ะตัวเนี้ยค่ะ
ไส้ฟักทองอันหนึ่ง นี่สิบบาทนะได้นะนี่ได้ขนมสองอันเลยเป็นไง <laughs> ได้แล้วอ่าได้ขนมใส่ไส้กับขนมฟักทองมา ไปต่อไปต่อ ไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสาน เอาละได้แล้ว ไส้กรอกอีสานลูกละสองบาท ผมเอาธรรมดาสิบบาท ครับผมจ้ะ นี่มาแล้วห้าลูกสิบบาทลูกละสองบาทโอ้คนมุงเต็มเลย หมูปิ้งก็มีนะหมูปิ้งหมูปิ้งห้าบาทกับสิบบาทอ่า อันนี้ก็สิบบาท อันนี้เป็นหม่าล่าหม่าล่าไม้ละสิบบาท ลูกชิ้นลูกชิ้นก็สิบบาทอ่า ทาร์ตไข่นะทาร์ตไข่ก็สิบบาทอ่า นี่เป็นกะหรี่ปั๊บนะกะหรี่ปั๊บตัวเล็กๆเนี่ยตัวละสองบาทอ่า นี่นี่สิบบาทก็ได้ห้าตัวอ่าแบบนี้นี่ นี่ก็ลูกละสิบบาทอ่า นี่เป็นลูกชิ้นนะครับสารพัดลูกชิ้นเลยนี่ก็ห้าบาทสิบบาท นี่ก็ห้าบาทสิบบาทสิบบาททั้งนั้นเลยนะครับ หมูปิ้งไม้ละสิบบาท นี่เป็นปลาไข่ตัวละห้าบาท อ่า ซูชิซูชิก็ชิ้นละห้าบาทกับสิบบาท ปิดท้ายสิบบาทสุดท้ายอ่า ทำบุญนะครับให้กับน้องผู้ยากไร้น้องผู้พิการ ไส้กรอกอีสานลูกละสองบาท ได้มาห้าลูกสิบบาท
ค่ะ
อ่า พ่อค้าอาจจะแอบเลนิดๆซื้อได้ไงว่าสิบบาท ขนมใส่ไส้ ห้าบาท แล้วก็ขนมฟักทองห้าบาทซื้อมาอย่างละอันอย่างละห่อ
โอ้โห
อ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ห้าบาทอ่าถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู
ไหนไหน ไหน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 โอ้โห
นี่ ห้าบาทเบลเลอร์เลย
โอ้ยน่ากินอ่ะ
อ่าผมใส่ไส้
โอ้ยคือน้ำลาย อ่ำ
อืม อร่อยด้วย
อร่อยด้วย
อืมสรุปนะครับมาเที่ยวตลาดนัดนะพาลูกพาหลานมาเดินเล่นสิบบาท ให้ลูกให้หลานซื้อของกินได้เยอะแยะมากมายรีบพาไปดูนะ ไม่ได้ซื้อมาอีกตั้งเยอะสามารถซื้อได้สิบบาทยี่สิบบาท
ซื้อจริง
ซื้อจริงกินได้จริง
ไม่ ไม่ใช่คอนเทนต์
ไม่ใช่คอนเทนต์อิ่มจริงด้วย
โอเค อ่าอิ่มจริงด้วย